ครับเป็นขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดนะครับ อ่ะมาดูมาดูเลยครับมาดูเลยมาดูมาเลยอ่ะ นี่ครับอ่าฝาดุมล้อเลนะครับ แล้วก็น็อตล้อเลนะครับ แล้วก็นะครับเป็นยางเบอร์สองห้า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 สิบแปดนะครับสองห้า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 สิบแปดนะครับ อ่านี่เลยครับดูเลย กำลังสวยครับ โอ้โหงามมากเลยครับนี่ครับรถยี่ห้อครับ Isuzu นะครับ Isuzu นะครับ อาช่างถอยเลย ถอยเลยถอยเลยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ยางใหม่ๆแม็กใหม่ๆร้านจันทร์เซอร์วิสครับดีครับโอ้โหดูดอกยางครับ นี่เส้นสีตุ่มนะครับแดงๆครับ ฝาครอบดุมล้อทุกอย่างครบจบที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับ อยากได้แนวซิ่งแนวลุยหรือแนวเดิมๆนะครับอ่าของเรามีให้นะครับ อ่าส่วนคันนี้ก็มาซื้อยางเดิมยางป้ายแดงนะครับเป็นสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าเนาะ อ่าคนที่มายางเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ อ่าถอยเลยถอยเลย ล้อสวยๆหล่อๆครับถอยเลยครับว้าว โอ้ยงามคักงามหลายปีเนาะ นี่ครับ Isuzu มังกรทองครับ โอ้โห รถธรรมดาธรรมดาใส่เข้าไปสวยมากเลย โอ้โห รถมันดูดีที่ล้อได้เอง <coughs> อ่านี่ก็อีกคันหนึ่งครับ เป็นรถแนว วี ไอ พี ครับอ่า มาใช้ยางโอตานินะครับ โอตานิ สองอะไรเอ่ย สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดครับ สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดครับเป็นยางโอตานินะครับเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับเรามีทุกเบอร์ทุกไซส์ให้ เอฟ ซี ได้มาเลือกมาดูมาชมนะครับ อ่าใครจะได้แบบไหน
เออยางวงใหญ่ยิ่งดี
ไงมามาที่นี่บอก เอฟ ซี หน่อยมันเป็นไงบ้าง
ประเทศไทยไม่มีใครดวงดีเท่าช่างจันแล้วฝีมือ
ซื้อซื้อแม็กแถมยาง
โอ้โห ดีอย่างนี้ไม่มีแล้วในประเทศไทยสุดยอดของประเทศไทยแล้ว
แถม อะไรอะไรช่วยได้ก็ช่วยไปเนาะ
เออ เนี่ยคนยิ่งเผื่อแผ่ยิ่งได้นะเขาเรียกยิ่งยิ่งให้ยิ่งได้บารมี
เงินทองมันหายาก ครับ ครับ
เออคนอย่างนี้หายาก
ก็โดยลูกค้าเต็มร้านเลย
เออดูคนอื่นเขาเงียบอย่าเป่าสากนี่แม่งยิ่งแบบเป่าเป่ากระบองยังดังเลยเนี่ยที่ดูดิเออ
<laughs> จริงจริงป่ะ สุดยอดสุดยอดนะครับ